จ่ออยู่ที่พระวจนะคำของพระเจ้าร่วมกันในเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 1 ถึง 4 นะคะ ขอบพระคุณพระเยซูสักครู่นะคะ ค่ะ ได้กล่าวไว้ว่าเหตุฉะนั้นท่านจงเลียนแบบของพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รัก และจงดำเนินชีวิตในความรักเหมือนดั่งที่พระคริสต์ได้ทรงรักเราทั้งหลาย และทรงประทานพระองค์เองเพื่อเราให้เป็นเครื่องถวายและเครื่องบูชาอันเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า แต่การเอ่ยถึงการล่วงประเวณี การละมกต่างๆ และการละโมบอย่าให้มีขึ้นในพวกท่านเลย จะได้สมกับที่ท่านเป็นธรรมิกชน ทั้งอย่าพูดหยาบคาย พูดเล่นไม่เป็นเรื่อง และพูดตลกหยาบโลนเกเร ซึ่งเป็นการไม่สมควร แต่ให้ขอบพระคุณดีกว่า ขอมอบเวลานี้ให้กับผู้รับใช้ของพระเจ้า เรียนเชิญพี่พิมพ์แบ่งปันเฝ้าเดี่ยวค่ะ
ค่ะ พระเจ้าอวยพรบุตรสุดที่รักของพระเจ้า ประชากรบริสุทธิ์วิสุทธิชนของพระเจ้านะคะในเช้าวันนี้นะคะให้เราที่จะ อธิษฐานร่วมกันนะคะ พระเจ้าพระบิดาพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระวจนะ อันทรงฤทธิ์และก็เข้มแข็งของพระองค์ ที่จะ นำชีวิตของเราช่วยเหลือเราช่วยกู้เรา นำทางเราในความสว่างของพระองค์ โปรดอวยพรเราพระองค์เจ้าข้าเพิ่มเติมความเชื่อ ให้กับเราด้วยฤทธิเดชแห่งพระคำของพระองค์ลูกขออธิษฐานรับพระคุณของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระคำของพระเจ้าตอนนี้ พี่น้องค่ะ จะเห็นเป็น เนื้อหาของทั้ง4ข้อนะคะ เป็นคำสั่งแล้วก็เป็นคำห้าม นะคะ ตรงนี้ในส่วนตรงนี้เนี่ยอาจารย์เปาโล ท่าน กำลังตักเตือนคริสตจักรตักเตือนผู้เชื่อในเรื่องการดำเนินชีวิตว่าควรที่จะดำเนินชีวิตอย่างไรควรที่จะ ดำเนินชีวิตให้ เหมาะสมอย่างไรนะคะแล้วพิมพ์ก็ให้หัวข้อ ว่า ระมัดระวังการดำเนินชีวิตสมกับฐานะที่ได้รับนะคะ ระมัดระวังอย่างไรก็โดยการ 1. รักษาวิญญาณของเรา 2. รักษาใจ 3. รักษาปากนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระคำของพระเจ้าในพระธรรมเอเฟซัส ซึ่งเราได้ เฝ้าเดี่ยวกันมานะคะแล้วก็รับการเปิดเผยกันมาเนี่ย เราได้เห็นถึง พระคุณของพระเจ้าพระพรของพระเจ้า การเปิดเผยความล้ำลึกของพระเจ้า ที่ มีในคริสตจักรนะคะว่าคริสตจักรเนี่ยคือพระกายอันบริบูรณ์ของพระเจ้า แล้วก็คริสตจักรเนี่ย จะเป็น แสงสว่างของพระคริสต์ใช่ไหมคะของแสงสว่างของพระเจ้าที่จะส่องเข้าไปแตะต้องชุมชนนะคะเราจะเห็น พระคุณของพระเจ้าการเปิดเผยความล้ำลึกของพระเจ้านั้นผ่านทางคริสตจักรในหนังสือเอเฟซัสนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าแต่ว่าอาจารย์เปาโลก็ ยังมีเรื่องที่จะ ตักเตือนคริสตจักรนะคะว่าในเรื่องอะไรก็ในเรื่องที่ว่าการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้การดำเนินชีวิตประจำวันของเรานั้นน่ะ เราควรที่จะ ทำอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ประการที่หนึ่งในวันนี้พิมพ์ให้ บอกว่า หนึ่งรักษาวิญญาณนะคะจากข้อที่หนึ่งก็บอกว่าเหตุฉะนั้นท่านจงเลียนแบบของพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รักนะคะ แล้วก็การเลียนแบบของพระเจ้าพี่น้องแน่นอนว่า เรา ทำเองไม่ได้ ความคิดจิตใจหรือว่าส่วนใดต่างๆของเราเนี่ย เข้าถึงไม่ได้แต่ว่าพระคำของพระเจ้าได้เปิดเผยแล้วว่าเราได้รับพระคุณของพระเจ้าเราได้รับ พระพรของพระเจ้าเราได้รับการเปิดเผยความล้ำลึก จากพระเจ้านะคะแล้วก็ให้ชีวิตจิตใจของเรานะคะยึดมั่นในความจริง ของ พระคำของพระเจ้านะคะซึ่งเป็นชีวิตของพระเยซูคริสต์นะ ว่าเราต้องพึ่งพาพระเจ้าด้วยความเชื่อนะคะแล้วก็รับพระคุณของพระเจ้าให้ชีวิตของพระเจ้าพระลักษณะของพระเจ้าที่สำแดงในพระเยซูคริสต์ผ่านพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยให้เรารับเอาด้วยความเชื่อนะข้อพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะอาจารย์เปาโลก็ได้ตักเตือนเราว่าให้เราที่จะรักษาวิญญาณของเรานะว่าให้เราเนี่ย มีชีวิตนะคะมีวิญญาณมีการดำเนินชีวิตนะคะอย่างที่ พระเจ้าดำเนินชีวิต นะคะซึ่งแสดงออกมาในพระเยซูคริสต์และพระเจ้าได้ทรง เทพระคุณของพระเจ้าพระพรของพระเจ้าชีวิตของพระเจ้าเนี่ยอย่าง เต็มบริบูรณ์เลยลงมาในคริสตจักรนะคะเราสามารถที่จะ คำว่าสามารถในที่นี้หมายถึงว่าเราต้องพึ่งนะคะคือเราที่จะรับเอาพึ่งเอาชีวิตของพระเจ้านะคะมาเป็นชีวิตของเราและเลียนแบบของพระเจ้าเพราะว่าชีวิตของพระเจ้าเท่านั้นชีวิตของพระคริสต์เท่านั้นใช่ไหมคะที่จะ เป็นพรต่อบรรดาประชาชาติและก็มีอิทธิพลต่อสังคมมีอิทธิพลที่จะ ทำลาย กิจการของมารแล้วก็ทำลายบาปนะคะที่ รบกวนชีวิต ของ คนในโลกนี้นะคะแล้วก็ประการที่สองนะคะคือรักษาใจนะคะรักษาใจรักษายังไงนะคะเราจะดำเนินชีวิตที่รักษาใจยังไงนะคะก็ในข้อ2บอกว่าและจงดำเนินชีวิตในความรักใช่ไหมคะ นะ เหมือนดังที่พระคริสต์ได้ทรงรักเราทั้งหลายและทรงประทานพระองค์เองเพื่อเราให้เป็นเครื่องถวายและเครื่องบูชาอันเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้านะคะ ดำเนินชีวิตในความรักนะคะก็คือให้เรารักอย่างที่พระคริสต์รัก พระคริสต์รักอย่างไรล่ะคะ พระคริสต์รักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจ สุดกำลังสุดความคิดของพระองค์เลย ยอมสละ สภาพพระเจ้าของพระองค์มา บังเกิดในโลกนี้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ยอมรับ สภาพทาสอยู่ใต้ธรรมบัญญัตินะคะแล้วก็ยอมเชื่อฟังนะคะ เชื่อฟังคำของพระเจ้า จนกระทั่งถึงความมรณาที่กางเขนพระองค์ไม่ทำบาปเลยแม้แต่นิดเดียวใช่ไหมคะแต่พระองค์ยอมทุกอย่างเพื่อที่จะ ดำเนินชีวิตให้สมกับ พระประสงค์ของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าที่พระเจ้าให้ทรงให้พระองค์มาที่นี่และพระองค์ก็ทรงทำสำเร็จแล้วที่กางเขน และพระเจ้า และในวันนี้นะคะ พระคำของพระเจ้าแล้วก็อาจารย์เปาโลได้เขียนลงมาว่า ให้เราเนี่ยที่จะ รักษาหัวใจให้เรามีความรักรักอย่างที่พระคริสต์รักนะคะคือรักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจแล้วก็ให้เรารักผู้หลงหายรักผู้เชื่อนะคะแล้วเมื่อเรามีชีวิตที่ เหมือนอย่างพระเจ้ามีในข้อแรกแล้วนะคะชีวิตของเรา นะคะซึ่งเป็นชีวิตของพระคริสต์ที่พระเจ้าได้ทรง ให้อย่างอุดมบริบูรณ์นะที่ผ่านมานะคะชีวิตพระคริสต์ในคริสตจักรเนี่ยเราก็คริสตจักรก็จะ เป็นแสงสว่างนะคะมีอิทธิพลนะคะ ต่อสังคมรอบด้านต่อ ผู้เชื่อแล้วก็รักที่เราจะออกไปประกาศไป นำคนทั้งหลายไปนำคนให้มาถึงซึ่งความรอดนะคะ เป็นการ รักผู้เชื่อรักมนุษย์นะคะรักเพื่อนบ้านนะคะรักคนรอบข้างเราเหมือนกับที่รักเราตัวเราเองว่าเราเองเราก็ไม่ต้องการพินาศในบาปใช่ไหมคะแล้วก็คนเหล่านั้นก็เหมือนกันว่าหัวใจลึกๆเขาไม่ต้องการพินาศในบาปนะคะแต่การที่เรารักอย่างที่พระคริสต์รักยอมเชื่อฟังพระเจ้านะคะ แล้วก็ ให้พระคริสต์ชีวิตพระคริสต์สำแดงผ่านทางชีวิตของเรานะคะเราก็จะเป็นคนที่ เราก็จะทำหน้าที่เป็นเกลือเป็นแสงสว่างทำหน้าที่เป็นผู้ที่ทำพันธกิจแห่งการคืนดีของพระเจ้าเป็นกลิ่นหอมถวายพระเจ้า แล้วก็เป็นกลิ่น ที่สำหรับคนที่ต่อสู้ต่อต้านก็เป็นกลิ่นแห่งความตายนะคะเพราะนั้นให้เรา รักอย่างที่ พระคริสต์รัก เราทั้งหลายและก็ยอมเชื่อฟังพระเจ้ายอมทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าทรงเลือกทรงเรียกพี่น้องให้ท่าน ทำตามพระประสงค์ของพระองค์อย่างไรนะคะพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะคะก็เรียกท่านนะคะสั่งท่านให้ทำ อย่าให้มีหัวใจรักอย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้ารักนะคะคือรักพระเจ้าและก็รักผู้คนในโลกนี้นะคะ แล้วก็ประการที่3นะคะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนะคะโดยการ รักษาปากนะคะ รักษาปากของเรา รักษาปากของเรา ให้สมกับฐานะของประชากรบริสุทธิ์วิสุทธิชนของพระเจ้าและรักษาปากของเราไว้เพื่อขอบคุณพระเจ้านะคะเมื่อเรารักษาปากของเราอย่างไรก็โดยการที่ว่า แต่การเอ่ยถึงการล่วงประเวณีการละมกต่างๆ การละโมบ อย่าให้มีขึ้นในพวกท่าน จะได้สมกับเป็นธรรมิกชนทั้งอย่าพูดหยาบคายพูดเล่นไม่เป็นเรื่อง และพูดตลกหยาบโลนเกเรซึ่งเป็นการไม่สมควรแต่ให้ขอบพระคุณดีกว่านะคะพี่น้องรักษาปากของเราค่ะ รักษาปากของเราให้เป็นปากของพระเจ้าให้พูดสิ่งประเสริฐนะคะ และขอพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าขอพระเจ้าตั้งยามเฝ้าปากของเราเหมือนอย่างกษัตริย์ดาวิดนะคะที่ อธิษฐานให้พระเจ้า นะคะว่าตั้งยามเฝ้าปากในการที่จะพูดสิ่งใดจะกล่าวสิ่งใดเพราะว่าเมื่อเราพูดสิ่งใดมันก็หมายความว่าไงก็หมายความว่าเราเชื่อในสิ่งนั้นแล้วก็พูดสิ่งนั้นออกไปใช่ไหมคะว่าให้เราระมัดระวังปากของเรานะคะอย่าตามกระแสโลกนะคะคนในโลกนี้นะคะ เขา เอ่ยในเรื่องการล่วงประเวณีหรือการละมกหรือการโลภอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาหรือพูดหยาบคายพูดเล่นนะคะพูดหยอกกันนะครับ มันเป็นการบูลลี่คนนะคะทั้งคำหยาบโลนเหล่านี้นะคะว่าลูกของพระเจ้าวิสุทธิชนของพระเจ้านะคะ ธรรมิกชนของพระเจ้านะคะ อย่าเลยนะคะอย่าให้มีขึ้นในพวกท่านเลยพระคำของพระเจ้าตักเตือนเราในวันนี้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้สมกับที่เราเป็น คนของพระเจ้าได้ชื่อว่า เป็นวิสุทธิชนของพระเจ้านะคะเป็นประชากรที่บริสุทธิ์ของพระเจ้านะคะให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่งทุกอย่างดีกว่านะคะขอบคุณพระเจ้านะคะเพราะว่าพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะคะตักเตือนให้เราระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนะคะ วันนี้นะคะให้เราระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้สมกับฐานะที่เราได้รับจากพระเจ้านะคะ รักษาวิญญาณของเรา โดยการเลียนแบบ พระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรสุดที่รักของพระเจ้านะคะ รักษาใจของเราให้หัวใจของเราเต็มไปด้วยความรัก ที่เราจะรักพระเจ้านะคะ รักพี่น้องผู้ใดถ้าขาดความรักก็ขอความรักของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่กับท่านนะคะและความรักของพระเจ้าจะหลั่งสู่จิตใจของท่านนะคะรักอย่างพระเยซูคริสต์เจ้ารักนะคะแล้วก็ ข้อที่3 L1 ข้อ3ก็คือรักษาปากของเรานะคะรักษาปากของเราให้เป็นปากของพระเจ้าให้เป็นปากที่บริสุทธิ์นะคะขอบคุณพระเจ้าในฐานะของวิสุทธิชนของพระเจ้าธรรมิกชนของพระเจ้าเพื่อถวายเกียรติยศแด่พระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะขอให้พี่น้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนะคะให้ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าสมกับพระเกียรติพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการแบ่งปันของพี่พิมพ์นะคะ วันนี้พระเจ้าทั้งเตือนเราและห้ามเรานะคะ เพราะว่าภาพรวมของเอเฟซัสคือตัวเราเป็นความล้ำลึกของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ด้วยความที่เราเป็นความล้ำลึกของพระเยซูคริสต์เจ้า พระวจนะคำจึงได้ปกป้องเรานะคะ ตักเตือนเราและห้ามเราให้ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้สมกับที่เราเป็นบุตรที่รักของพระองค์ มีระหว่างที่พี่พิมพ์แบ่งปันนะคะ ก็ ในส่วนของการที่ รักษาวิญญาณ รักษาใจ และรักษาปากนะคะ อันก็ได้รับการเตือนในเรื่องของการ ใช้ปากนะคะ เพราะทุกวันนี้เราอาจจะพูดน้อยนะคะ พูดน้อยสังคมเราอาจจะไม่ได้เจอกับคนเยอะ แต่การโพสต์ก็เท่ากับการพูดนะคะ เราใช้สื่อโซเชียลมากมายนะคะ การโพสต์เท่ากับการพูดนะคะ และบางทีเราพูดกับคน 2-3 คนก็อาจจะได้ยินแค่ 2-3 คน แต่การโพสต์คนได้ยินเราเยอะมากนะคะ เป็นสาธารณะ พระเจ้าเตือนอังเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเฝ้าเดี่ยวในวันนี้นะคะ ที่ปกป้องความคิด ปกป้องวิญญาณ ปกป้องใจ ปกป้องปากของเรานะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ มอบช่วงเวลาสุดท้ายนะคะสำหรับการอธิษฐานขอบคุณพระเจ้านะคะ มอบแด่อาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะนำเราอธิษฐานขอบคุณค่ะ
ครับบริบทนี้ก็พูดถึง ควร ประพฤติเหมือนพระเยซู ควรประพฤติเหมือนพระเยซู เลียนแบบพระเจ้า ความคิดคำพูดการประพฤติ ให้สมกับเป็นบุตรของพระเจ้า ให้สมกับเป็นบุตรของพระเจ้า ถวายเกียรติยศต่อพระเจ้าในการดำเนินชีวิต ไม่ใช่เฉพาะวันอาทิตย์แต่คือวันจันทร์จนถึงวันเสาร์ นั่นหมายถึงว่ามีชีวิตที่อยู่ภายใต้การควบคุมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพี่น้องจะรับการอวยพร ทุก วันทุกเวลาจากพระเจ้าสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดเราขอบคุณพระนามของพระองค์ ที่อวยพรแก่นุชนหนุ่มสาวลูกหลานเราที่เรียนพระเจ้าที่เขาจะประกอบด้วยความตั้งใจจริงประสบความสำเร็จในการเรียนผู้ที่รับใช้จะพัฒนาของประทาน และผู้ที่ประกอบอาชีพอุตสาหกรรมอาชีพรับการอวยพรอย่างทวีคูณและในปี 25 ที่ฤทธิ์เดชมหันต์ของพระเจ้าจะครอบครองเหนือพี่น้องทุกท่าน และจบที่สดุดีบทที่5 12และสุภาษิต 22:4 กล่าวว่าพระเจ้าอวยพรคนชอบธรรม และคุ้มครอง คนชอบธรรมด้วยความโปรดปราน ประดุจโล่ป้องกันเขา และจบลงที่บำเหน็จของความถ่อมใจและความยำเกรงพระเจ้าคือความมั่งคั่งเกียรติและชีวิตขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อา
อาเม
เมน
น
ขอบคุณพระเยซูค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ